สวัสดีครับพี่ใหม่ตอนนี้ก็รถมาถึงแล้วนะครับก็ล้างก่อนล้างเช็ค แล้วก็เก็บสีนะฮะ ล้างดูใต้ท้องนะครับเห็นก้นแข้งมันรั่วอยู่มันมันซึมแบบว่า ล้างก่อนแล้วเดี๋ยวติดเครื่อง ลอง แล้วก็ทำสีแล้วก็เก็บงานจะได้เพราะลองก่อนจะได้เสนอราคาถูกครับ โอเคนะครับ เริ่มปรับปรุงสภาพของพี่แล้วนะครับ ล้างนะภายในจะเอี่ยมอ่องอรไทยแล้ว ผมแคะมาเป็นเข่งๆเลยฮะ น่าจะเยอะอยู่ฮะขี้คัก เดี๋ยวพอติดใหม่เนี่ย รั่วซึมตรงไหนมันจะเห็นง่ายแล้วครับ ล้างก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็เก็บการโป๊สี โป๊สีก็ ก็คือ อ่ามันก็จะสวยกว่าเดิมครับพูดง่ายสวยกว่าเดิม นะอันนี้ตัวหิ้ง อันนี้เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆของมัน ไอ้ที่หักมานี้เชื่อมให้เรียบร้อยนะ เชื่อมให้เรียบร้อยก็เหลือฝากระโปรงตัวปัญหาคือฝากระโปรง มันผุถ้าหาของเก่าไม่ได้หา second hand ไม่ได้ก็จะต้อง เอาของพี่อะ บิวเอา ตัดผุเอาแต่ถ้าก็หาได้หาใหม่ดีกว่ามันจะสวยมันจะเข้าโค้ง นะฮะโอเคนะครับรอดู ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะรายงานความคืบหน้าเป็นระยะ
ก็หลังจากเราโป๊ขัดทำความสะอาดเก็บผิวเตรียมพื้นนะครับเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ในขั้นตอนเอ่อขั้นตอน <laughs> ขั้นตอนการพ่นสีพื้น นะฮะโป๊เก็บแต่งอะไรเรียบร้อยนะฮะทุกชิ้นส่วน up level up เวล <laughs> เท่าที่จะปรับปรุงได้ให้ดีขึ้นนะฮะทำให้ดีขึ้นนะฮะ ตัวรถหลังจากโป๊เก็บขัดน้ำแล้วก็จะรอพ่นพื้นนะฮะ ลูกค้าสามารถสั่งสีเป็นสีที่ตัวเองชอบได้นะครับไม่อยากได้สีเดิมโรงงานสีที่เหมือนมากับรถติดรถโรงงานมาก็อยากเปลี่ยนแปลงเป็นสีอื่นตามชอบตามโฉลกได้เลยฮะเรายินดีเลยนะฮะเรา พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงให้นะครับโอเคนะครับสนใจมองหาก็อย่าลืมปรึกษา พี ที เอ